สวัสดีครับผม วันนี้เราจะมาดูในส่วนของการรีโมทเข้าไปใช้งานในส่วนของตัว Windows Server ของเรานะครับ ซึ่งในส่วนของตรงนี้เองผมจะมีเครื่อง Windows ตัวนี้นะครับ เป็นเครื่อง Windows Server แล้วก็คราวนี้จะมีเครื่องผมที่ผมใช้อยู่นะครับ ก็คือเครื่องทางด้านขวามือนะครับนะครับ ตรงนี้ก็คือจากรูปก็คือผมจะเข้ามาใช้งานเครื่องเซิร์ฟเวอร์ทางด้านซ้ายมือนะครับ ก็คือเดี๋ยวผมใส่ตัวเลขให้นะครับ ตัวนี้เครื่องหนึ่งเลขหนึ่งตัวนี้คือเป็นเครื่องเซิร์ฟเวอร์ปลายทางของเรา แล้วก็เครื่องทางด้านขวามือเครื่องสองนี้คือเป็นเครื่องที่ผมใช้งาน คราวนี้ผมจะเข้าไปใช้งานเครื่องหนึ่งหรือว่าเครื่องเซิร์ฟเวอร์ปลายทางตัวนี้ ผมก็ต้องมีการทดสอบกันก่อนเนาะนะครับว่าเราสามารถเชื่อมต่อนะครับ หรือว่าสามารถ ping ไปยังเครื่องปลายทางได้หรือไม่นะครับ ในส่วนของตรงนี้ผมได้มีการเปิดเครื่องสองขึ้นมาแล้วเนาะนะครับ เปิดในส่วนของหน้า Command Prompt ขึ้นมาเพื่อทำการทดสอบกันก่อนนะครับ ก่อนที่จะใช้งานนะครับ แต่ในบางครั้งนะครับ ที่เครื่องหนึ่งหรือว่าเครื่องเซิร์ฟเวอร์ตรงนี้บางครั้งเราจะไม่เปิด ping นะครับ หรือว่าเปิดในส่วนของ icmp ไว้นะครับผมเพื่อความปลอดภัย แต่ก็สามารถให้เครื่องต้นทางเนาะนะครับ ที่จะรีโมทเข้ามาก็สามารถรีโมทได้นะครับ แต่ตรงนี้ผมจะมาทำแบบพื้นฐานแบบ basic กันก่อนเนาะนะครับ ว่าถ้าเกิดเราจะใช้เครื่องปลายทาง เราก็ต้องมีการเข้ามาตรวจสอบอะไรก่อน เข้ามาเช็คยังไงนะครับ เช็คให้เห็นให้เห็นว่าเขาสามารถเชื่อมกันได้เนาะนะครับ โดยการ ping เนาะนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ เครื่อง ไอ พี ของเครื่องหนึ่งเมื่อสักครู่นี้เป็นเครื่อง ไอ พี เบอร์ หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดหกสอง นะครับผม แล้วก็เครื่องเครื่องต้นทางของผมที่ผมจะรีโมทเข้าไป เครื่องนี้เป็นเบอร์ หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดสามสาม ผมก็จะใช้คำสั่ง ping นะครับ เป็นการตรวจสอบก่อนว่าเครื่องปลายทางหรือว่าเครื่องเซิร์ฟเวอร์หนึ่งหรือว่า ไอ พี หกสิบสอง เนี้ยใช้ได้จริงหรือเปล่า ผมก็ ping ดูนะครับ อันนี้ปรากฏว่า ping แล้วไม่ได้เนาะนะครับ แสดงว่าผมต้องรีโมทไม่ได้นะครับ อ่ะเดี๋ยวรอสักครู่นะครับ แต่จริงๆ เวลาใช้งานจริงอ่ะเราจะไม่เปิด icmp นะครับ เปิด Protocol ICMP ปึ้งซึ่งเป็น ไอ พี เอ่อซึ่งเป็น Protocol สำหรับในการ ping เนาะเราจะไม่เปิดนะ โอเค ขอทบทวนเอ่อขอทวนอีกครั้งหนึ่ง ping อีกครั้งหนึ่งครับ ก็ยังไม่ได้ ไม่รู้ทำไงดีนะครับ ฉะนั้นในส่วนตรงนี้นะครับ วิธีง่ายที่สุดเลยนะครับ ที่เห็นแบบหลายท่านนะครับ หรือว่าน้องหลายคนเลยนะครับ มีการทำก็คือแบบนี้นะครับ ก็ เขาก็จะมาที่ตรงนี้เนาะนะครับ เขาก็จะรู้ว่า มีตัว firewall เปิดไว้นะครับ เป็นตัวซอฟต์แวร์ firewall เนาะนะครับ เราพิมพ์แบบนี้ก็ได้นะ Defender Firewall แบบนี้นะครับ แล้วก็จะเจอในส่วนของ Windows Defender Firewall ในส่วนของตัว Windows Server ของเรานะครับ แล้วคราวนี้เมื่อเรามาตรวจสอบดูนะครับ ถ้าเกิดเราเห็นตัวเขียวแบบนี้แสดงว่ามีการเปิดไว้ เปิดไว้คือเป็นการไม่อนุญาตให้เครื่อง เครื่องคนอื่นนะครับ เครื่องข้างนอก ping เข้ามาได้นั่นเองนะครับ ฉะนั้นในส่วนตรงนี้นะครับ โดยส่วนมากเขาก็จะมาปิดตรงนี้กันเนาะนะครับ มาปิดกัน นะครับ อ่าก็จะมาปิดกันประมาณนี้ แล้วก็โอเคเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาทำการทดสอบใหม่ดูอีกครั้งหนึ่ง ปรากฏว่า ping ได้ปกติเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่า ในส่วนของการทำแบบนี้นะครับ ตรงนี้จะจะไม่แนะนำนะครับผม แบบนี้จะไม่แนะนำนะนะครับ คือจะไม่ปลอดภัยนะครับ ตรงนี้ต้องระวังนะครับ ถ้าเกิด ปลอดภัยจริงๆต้องทำไงเอ่ยหนึ่งเราต้องเปิดเหมือนเดิมก่อนนะ เดี๋ยวเรามาเปิดก่อนนะครับ ก็คลิกเข้าไป แล้วก็ turn on ใหม่นะนะครับ เปิดก่อนเลยนะครับ อันนี้แบบ basic เลยนะครับ แบบ basic เลยที่ที่เรามักจะทำการเนาะนะครับ อ่าคราวนี้เราลองทดสอบ ping ดูเนาะนะครับ ผมก็จะเปิดเครื่อง เปิด Command Prompt ของอีกเครื่องหนึ่งมานะ ปึ๊บ ลอง ping ดูก็ ping ไม่ได้นะครับอ่ะฉะนั้นในส่วนตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดในส่วนของตัวตัว Defender Defender Firewall บนเซิร์ฟเวอร์มีการเปิดไว้นะครับ ถ้าเกิดเราจะต้องการทดสอบง่ายๆก่อนนะครับ ด้วยการ ping ดูนะครับ แบบ basic เลยนะครับ อันนี้เรา อันนี้เราจะไม่กล่าวถึงว่า ปิด ping แต่สามารถ เข้าใช้งานได้นะ <laughs> นะครับ โอเค มา คราวนี้ในส่วนของตรงนี้เราจะต้องทำไงเอ่ย ตรงนี้เราก็ต้องมีการเพิ่ม เพิ่มกฎเนาะนะครับ หรือว่า rule นะครับ หรือว่าเงื่อนไขเข้าไปที่ตัว firewall ของเรานะครับผม ซึ่งตรงนี้เราก็ต้องใช้ตัว PowerShell เนาะนะครับ ในการที่จะเข้าไปพิมพ์ command บางส่วนบางอย่างนั่นเองนะครับ ซึ่งในส่วนของตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านเพิ่มเลยแล้วกันนะครับผม ซึ่ง ตรงนี้เดี๋ยวผม copy command มาเลยแล้วกันนะครับ แล้วก็ให้ทุกท่านเปิดในส่วนของตัว PowerShell มานะครับ จะเป็น PowerShell แบบนี้ก็ได้นะครับ แล้วแต่เราสะดวกเลยนะครับผม ถ้าเกิดใครอยากได้แบบแบบหน้าแบบนี้นะครับ นี่สีนี้นะครับ แล้วก็มาพิมพ์ตรงนี้ได้เนาะนะครับ ประมาณนี้ ก็แล้วก็จะมี output อยู่ข้างล่างนะครับ หรือว่าใครอยากได้แบบนี้นะครับ ก็สามารถ copy วางแล้วก็ enter นะครับ เราก็จะเห็น output ต่างๆเนาะประมาณนี้นะครับอ่ะโอเค ผมขอขอหน้านี้แล้วกัน อันนี้ผมมีการ copy มาเรียบร้อยแล้วนะครับผม ซึ่งตรงนี้ผมจะอนุญาตให้เบอร์ ไอ พี ของเครื่อง เครื่องของผมเครื่องที่ผมต้องการที่จะรีโมทเข้ามาเนาะเป็นเบอร์ ไอ พี สามสิบสาม นะครับ คราวนี้เป็นการอนุญาตนะ ตรงนี้เป็นการอนุญาตนะครับอ่ะตรงนี้ผมก็จะเริ่มเลยนะครับ ผมก็จะมีการตัวนี้ผมก็ใส่ข้อความเนาะนะครับ ก็เป็นข้อความของผมเองนะครับ ตรงนี้แล้วก็จะมีในส่วนของเอ่อตัวที่เป็น direction inbound นะครับ ตรงนี้ก็คือเป็นในส่วนของตัวในในเขาเรียกว่าเป็นการเขาเรียกเป็นการ inbound ในส่วนของข้อมูลเข้ามาอย่างเครื่อง คือเหมือนว่าเราอนุญาตตรงนั้นก็ได้เนาะอารมณ์เหมือนว่าเราต้องการระบุนะครับผมเหมือนว่าระบุในในส่วนของการรับข้อมูลเข้ามานะครับผมเราเรามองอย่างนั้นก็ได้เนาะนะครับผม direct inbound แล้วก็ protocol คือเป็น protocol ICMP นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวนี้นะครับ icmp type แปด ตัวนี้ก็คือจะเป็นการระบุ icmp ประเภท แปด ก็คือ แปด หมายความว่าเป็น echo request หรือ ping นั่นเองนะครับผมเนาะนะครับ อันนี้ก็คือเป็นความหมายของ แปด แล้วก็ตรงนี้คือ remote access ตรงนี้ก็คือผมมีการอนุญาตให้กับเครื่องเครื่องที่ต้องการรีโมทเข้ามานั่นเองนะครับผมก็คือจะเป็นเครื่องที่ผมใช้งานเมื่อสักครู่นี้นะครับที่จะรีโมทเข้ามานะครับก็เป็นเบอร์ ไอ พี สามสิบสาม นั่นเองนะครับเป็นเบอร์ ไอ พี นี้นะครับจุดสามสิบสาม แล้วก็ในส่วนของ Action Allow ตัวนี้ก็คือเป็นการเป็นการระบุนะครับระบุให้ allow หรือว่าอนุญาตให้การเชื่อมต่อให้มีการให้สามารถเชื่อมต่อได้นั่นเองนะครับประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นเขาเรียกเป็นการเป็นการอันนี้เป็น Profile Any เนาะนะครับผมก็ในส่วนของตัวตัวเงื่อนไขตรงนี้ของเราสามารถทำงานได้ทุก Network นะครับ Domain Private หรือว่า Public ก็ตามเนาะนะครับผมทำได้หมดเลย private ไอ พี public ไอ พี ได้หมดเลยเนาะนะครับผมเราก็จะมีการระบุตรงนี้ด้วยนะครับ ก็คือเป็น any ไปนะครับ เดี๋ยวเราจะมารันนะครับ เดี๋ยวผมขอรันเลยนะครับ ให้ทุกท่านมารันที่กดที่ตรงนี้ได้เลยนะครับผมแล้วเดี๋ยวเราดูไปพร้อมกันนะครับ อ่ะ run เรียบร้อยแล้วนะครับ ต้องไม่มี Error นะครับ ผมก็จะมีในส่วนของข้อความตรงนี้ขึ้นมาเนาะนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เดี๋ยวเราเดี๋ยวผมจะมา ping ดูอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะ ตรงนี้ ผมก็จะ ping มาที่เบอร์ หกสิบสอง เหมือนเดิมนะครับ เบอร์นี้นะครับ กด Enter เลยครับ ping ได้เรียบร้อยแล้วครับผมนี่ อันนี้ก็คือจะเป็นการเป็นการเปิด เป็นการอนุญาตให้เฉพาะ ไอ พี ไอ พี ของผมที่เป็น ไอ พี สามสิบสาม เนาะ ไอ พี นี้นะครับ อันนี้คือเป็นการอนุญาตเฉพาะ ไอ พี เท่านั้น เราไม่ได้อนุญาตให้ทุกคนเข้ามาได้นะ เราไม่ได้อนุญาตให้ทุกคน ping ได้นะครับ ถ้าเกิดเขา ping ได้นะครับ ถ้าเกิดเครื่องเซิร์ฟเวอร์ดังกล่าวมีการเปิด Remote Desktop มา เขาก็จะรีโมทได้เนาะนะครับ แล้วก็มีการส่ง username password ให้เขาเท่านั้นเองเท่านั้นเองนะครับผมอ่ะฉะนั้นในส่วนตรงนี้นะครับจะมีจะมีอีกส่วนหนึ่งนะครับ ในส่วนการเปิด Remote Desktop นะครับ ถ้าเกิดใครมีการติดตั้งเครื่อง Windows Server สิบใหม่ๆนะครับผมนะครับ เราก็อ่ะลองมาเปิดตรงนี้ด้วยนะนะครับ เปิดตรงนี้เลยแบบง่ายๆเลยนะเราก็พิมพ์ Remote Desktop ตรงนี้นะครับ แล้วก็มาเลือก Remote Desktop Setting ตรงนี้นะครับ แล้วก็ให้ไป Enable ด้วยนะครับ ซึ่งเดิมทีเขาจะปิดไว้นะครับ ปิดไว้เนาะนะครับ เราก็ต้องเปิดด้วยนะนะครับผม อันนี้ผมผมจะไม่ confirm นะ <laughs> เดี๋ยวจะหลุดนะครับ ก็ของเดิมอ่ะลองดูก็ได้นะครับอ่าถ้าหลุดก็ไม่เป็นไรเนาะนะครับ ก็ของเดิมจะเป็นแบบนี้นะครับผม หลังจากที่เราติดตั้ง Windows Server ใหม่ๆเสร็จนะครับ เราก็เปิดตรงนี้ด้วยนะครับ คลิกเปิดตรงนี้เลยนะครับ หลุดไปแล้วครับผม หลุดแล้วของผมรีโมทไม่อยู่แล้วนะครับ ฉะนั้นเดี๋ยวอ่าตรงนี้นะครับผมว่าจะเข้าหลังบ้าน ไม่เป็นไรครับอ่าโอเค หลุดจริงๆด้วยนะครับ คือให้ทุกคนไปเปิด enable ด้วยนะครับผม ถ้าเกิดไม่อย่างนั้นจะไม่สามารถรีโมทได้เนาะนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผม อันนี้ก็คือแชร์เล็กๆน้อยๆนะครับ ในส่วนของการการการอนุญาตให้เฉพาะบาง ไอ พี นะครับ ping ไปอย่างเครื่อง Windows Server ของเราได้นะครับผม แล้วก็ในเรื่องของการเปิด Remote Desktop ให้กับเครื่องต้นทางนะครับ ที่จะรีโมทเข้ามานะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับผม ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ที่ช่อง ไอที Training นะครับผม สวัสดีครับ